สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by Bud Life นะคะ วันนี้ที่มาไลฟ์เรื่องนี้เพราะว่าบุตรก็เพิ่งได้เรียนมาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็อดที่จะแบ่งปันไม่ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนี่การที่เราได้นำออกมาแชร์ต่อแบ่งปันต่อหรือว่าสอนต่อเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ ใครมีปัญหาเหล่านี้บ้างคะ ท้องผูก ท้องอืด อาหารไม่ย่อย มีลมที่ท้องนะคะ วันนี้บุตรเรียนกับดรเอ็ดเวิร์ด เดลเลอร์นะคะใน Young Living นะคะบุตรแบบชอบมากอยู่ใน Young Living นี่ได้เรียนคอร์สต่างๆมากมาย เมื่อก่อนนี้บุตรต้องเสียค่าเรียนตั้ง สองสามแสนนะคะ ตอนนี้อยู่ใน Young Living เรียนฟรีชอบ แล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ก็ห้าอาหารที่จะต้องงดกินเลยนะ งดทานเลยนะคะ อย่างเข้มงวดนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ Dairy หรือนมวัวนะคะ นมวัวเนี่ยนะคะ หลายคนส่วนมากจะแพ้นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยอ่ะแพ้นมวัวหรือไม่ย่อยนมวัว นมวัวไม่ได้มีสำหรับคนแต่ว่าคนดันไปกินนะคะ บุตรเป็นคนหนึ่งที่เห็นผลจากการกินนมวัวชัดเจนมากค่ะ คือจำได้ว่าเด็กๆเนี่ยกินวันละลิตรนะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือบุตรมีเสมหะตลอดเวลาค่ะ จนกระทั่งบุตรย้ายไปอยู่สิงคโปร์และบุตรมีความรู้มากขึ้น และรู้ว่านมวัวไม่ใช่สิ่งสำหรับคน บุตรก็เลยเลิกกินค่ะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ เสมหะบุตรก็หายเลย นมวัวนะคะ ต้องเลิกนะคะ สองค่ะ กลูเทนนะคะ กลูเทนนี่ก็ต้องเลิกเนาะ แล้วคนส่วนมากก็จะไม่รู้ตัวด้วยว่าเราแพ้อยู่ เพราะเรากินกันจนเคยชินเหลือเกิน เพราะมันสะดวกซื้อมากมาย แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ก็คือขนมปังโฮลวีตนะคะ หรือไม่โฮลวีตก็คือมีกลูเทนอยู่ดีนะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตพวกนี้ก็มีกลูเทนติดมา เพราะเขาสีในโรงงานเดียวกับกลูเทน หรือสีในโรงงานเดียวกับแป้งสาลีนะคะ ดังนั้นหยุดกินกลูเทนด้วยนะคะ หลายๆคนนะแบบสนใจเรื่องสุขภาพนะคะ แต่ดันกินข้าวโอ๊ตตลอดเวลา หรือว่าบางอย่างที่มีส่วนผสมของข้าวโอ๊ต เช่นกราโนล่านะคะ เราก็ได้รับกลูเทนเข้าไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็มีการง่วงเหงาหาวนอนหรือไม่มีแรงระหว่างวันนะคะ นั่นก็เป็นเพราะกลูเทนหรือเปล่า ใครจะรู้นะคะ อันนี้ก็คือคนส่วนมากจะแพ้แอบแฝงนะคะ สามค่ะ คือถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองหลายๆคนฟังอาจจะช็อก โอ้แม่เจ้า ถ้าไม่กินนมวัว แล้วก็กินนมถั่วเหลือง แล้วเราก็แพ้นมถั่วเหลืองอีก แล้วเราจะกินอะไรนะคะ นมถั่วเหลืองหรือถั่วเหลืองเนี่ยค่ะ ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแพ้นะคะ ถั่วเหลืองเนี่ยนะ ต่างประเทศใครอยู่ต่างประเทศนะ จะเห็นอยู่บ่อยๆเลยว่าซอยฟรีอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยกินถั่วเหลืองกันนะ ถั่วเหลืองเนี่ยเขาแบบคนมันกินเยอะมากจน มันขาดแล้วมันผลิตไม่พอนะคะ เขาก็เลยต้องทำการตัดแต่งพันธุกรรมหรือที่เรียกว่า จี เอ็ม โอ นั่นเองนะคะ ก็หนึ่งถั่วเหลืองคือ จี เอ็ม โอ ซะส่วนมากนะคะ สองค่ะ ถั่วเหลืองเนี่ย มันย่อยยากค่ะ เพราะว่าเปลือกของมันเนี่ยค่ะ หุ้มที่หุ้มถั่วเหลืองอยู่เนี่ยมันต้องป้องกันวัชพืชไม่ให้มากัดกินนะคะ แล้วถั่วเหลืองเป็นถั่วเปลือกแห้งที่ไม่เหมือนถั่วเปลือกแห้งชนิดอื่น จะสังเกตว่าถั่วเปลือกแห้งชนิดอื่น เช่นถั่วเขียวเนี่ยมันสามารถงอกได้หรือว่านำมาสเปราได้ แต่ถั่วเหลืองเนี่ยมันสเปราไม่ได้นะคะ ฉะนั้นมันย่อยยากค่ะ แล้วเรากินเข้าไปเราก็ไม่ย่อยนะคะ ถั่วเหลืองชนิดที่เรากินได้นะคะ ก็คือเทมเปเทมเปนัตโตะนะคะ มิโซะอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือถั่วเหลืองที่ผ่านการหมักแล้ว ดังนั้นไอ้ shell หรือว่าสิ่งที่มันหุ้มอยู่นี่มันก็หายไปนะคะ แล้วก็เราก็ต้องเลือกแบบที่เป็นออร์แกนิกหรือ ออร์แกนิกได้ก็ดีนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช่ออร์แกนิกนี่ก็ต้องอย่างน้อยอ่ะจะต้องเป็น จี เอ็ม โอ free หรือว่าไม่ตัดแต่งพันธุกรรมนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนั้นนะ ถ้าจะกิน soy นะคะ พวก จี เอ็ม โอ อันกลุ่มที่สามที่พูดถึงเนี่ยก็คือกลุ่ม จี เอ็ม โอ คือ soy กับถั่วไอ้ข้าวโพดนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าข้าวโพดเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ อยู่ในกลุ่มเสี่ยง top สิบ ของ จี เอ็ม โอ เลยทีเดียวนะคะ บุตรเนี่ยตั้งแต่รู้มานะคะ บุตรก็อกหักจากการกินข้าวโพดเลย เพราะว่าบุตรเป็นคนชอบกินข้าวโพดมาก แต่หลังจากพอรู้อย่างเงี้ยค่ะ บุตรก็แทบไม่กินเลย แล้วถ้าจะกินบุตรก็จะซื้อออร์แกนิกนะคะ สี่ค่ะ หลายๆคนก็จะอกหักเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยนะคะ เวลาเครียดเวลาทุกข์เราก็จะถามหาน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนั่นเองค่ะ เป็นสิ่งที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วเราก็จะต้องตัดออกไปจากชีวิตนะดีที่สุดโดยเฉพาะน้ำตาลขัดสีนะคะ แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะเดี๋ยวบุญจะมีทางออกมาให้ทุกคนนะคะ ห้าค่ะ ห้า พีนัทหรือว่า เนยถั่วหรือว่าถั่วลิสงนั่นเองนะคะ แหม่ ชีวิตเริ่มเศร้า ของเหล่านี้เป็นของที่เรากินกันบ่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พวกเนยถั่วอะไรแบบนี้ โปรตีนสูงๆนะคะ หรือโปรตีนถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือห้าอย่างค่ะ นมวัว กลูเทน หรือแป้งสาลี ถั่ว เอ่อ จี เอ็ม โอ จัดแต่งพันธุกรรมก็คือพวกถั่วเหลือง ข้าวโพด น้ำตาล แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ ดังนั้นทางแก้ค่ะ คือหยุดกินค่ะ หยุดกินจนกว่าจะหาย เอาจริงๆแล้วแบบ หยุดกินประมาณ สามสิบ วันนะ อืม ในคอร์สบุตรก็จะให้หยุดกิน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ แล้วในคอร์สบุตรก็จะมีสอนหลักการกินอาหารตามหลัก Food Combination ด้วย หลักการกินให้ย่อยง่าย การกินตามลำดับ แล้วก็มีให้นวดท้องอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แต่นี่เป็น ห้า อย่างนะที่เพื่อนๆต้องอดนะคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เราจะกินได้ทดแทนสิ่งที่เราต้องอดกันดีกว่านะคะ อย่างอ่ะมื้อเช้าใครชอบกิน มื้อเช้าเป็นขนมปังอ่ะ บุตรก็อยากจะแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะคะ หรือว่าใครที่กินโยเกิร์ต โยเกิร์ตนมวัว บุตรก็อยากจะให้กินเปลี่ยนมาเป็นกินโยเกิร์ตจากพืชแทน ทีนี้โยเกิร์ตจากพืชที่อยู่ในตลาดทั่วไปไม่ได้มี ประโยชน์ต่อชีวิตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบ พวกสารคงตัวมีการผสมสิ่งต่างๆมากมายหรือแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งประโยชน์แทบไม่เหลือเลยนะคะ มีแต่รสชาติที่เหมือนโยเกิร์ตนะคะ บุตรก็จะแนะนำโยเกิร์ตของที่บ้านบุตร <laughs> ของ Happy Gut BKK ค่ะ อันนี้เป็น legumes โยเกิร์ตหรือโยเกิร์ตธัญพืชไม่มีส่วนผสมของถั่วเหลืองไม่มีนมวัว แล้วก็มีเมล็ดเชียให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลขัดสีค่ะ เพราะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็ดีงาม ถ้าจะกินโยเกิร์ตให้กินแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใครที่ชอบกินกราโนล่าปกตินะคะ จะมีกลูเตนซะส่วนมาก นอกจากว่าเขาจะเขียนว่า gluten free นะคะ แล้ว gluten free นี่ก็จะราคาแพงมากนะคะ ซึ่งบุตร Happy Gut ก็มีเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นกราโนล่าที่บุตรกินวันเดียวไปครึ่งกระปุกแล้วอร่อยมาก เอ่อเป็น lentil นะคะ lentil อบกรอบไม่มีแป้งน้อยกว่าปกติด้วยนะ เพราะว่าเขาเนี่ย lentil จะมีทั้งโปรตีน แล้วก็ complex carb หรือเป็นแป้งที่เชิงซ้อนนั่นเองค่ะ แต่ก็เป็นโปรตีนสำหรับคนเป็นมังสวิรัติชั้นดีเลยนะคะ แล้วก็มีเมล็ดพืชด้วย แล้วก็หวานจากน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ไม่มันเลยค่ะ คือไม่มีน้ำมันนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะคะ จาก Happy Gut BKK นะคะ แล้วก็ใครที่ท้องผูกนะ บุตรแนะนำชาดอกไม้ ได้ผลดีมาก แต่ว่าไม่ต้องกินต่อเนื่องนะคะ คือกินแค่แบบ สมมติใครที่แบบกินยาถ่ายอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราต้องการขับถ่ายโดยที่เราจะไม่กินยาถ่ายอะนะคะ ก็บุตรอยากให้สวิชมาเป็นชาดอกไม้แทน ซึ่งชาดอกไม้เนี่ยเป็นสูตรของอาจารย์เจ็ดแก้วนะคะ อันนี้จากร้านเกลิกนะคะ อาจารย์เจ็ดแก้วก็เป็นคนทำสูตรนี้ ซึ่งเป็นส่วนผสมของสมุนไพรหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลเหมือนกันค่ะ วิธีการดื่มก็คือ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็จะถ่ายได้พอดีเลยนะคะ ถ้าเราไม่อยากสวนนะเนาะ ซึ่งวิธีการสวนหลายๆคนก็ไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วบุตรมองว่าจริงๆมันก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยเนาะ ถ้าเราใช้น้ำเปล่านะคะ หรือทางแพทย์วิถีธรรมเขาก็จะใช้น้ำปัสสาวะก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเทมเป้ค่ะ ซึ่งเป็นโปรตีนชั้นดี อันนี้เป็นแบบพร้อมทานอร่อยมากขอบอก ก็ มื้อไหนบุตรจริงๆนะบุตรอยากให้คนที่มีปัญหาระบบย่อยเนี่ย เอ่อหลีกเลี่ยงการทานเนื้อสัตว์กับข้าว ถ้าเราอยากทานข้าวให้เราทานพืชแทน โปรตีนจากพืชแทน ใครที่เป็นมังสวิรัติที่เน้นทานถั่วเหลืองหรือเต้าหู้เนี่ยค่ะ บุตรก็จะแนะนำให้ทานเทมเป้แทนนะคะ นี่ที่บ้านบุตรเนี่ยทำอาหารออกมาเพื่อตอบโจทย์นักเรียนหมดเลย นี่ก็เป็นเทมเป้พร้อมทานค่ะ นี่แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ บุตรก็จะทานแบบนี้ด้วยนะคะ ที่จะแนะนำให้นักเรียนทานค่ะ ก็คือ Peppermint Essential Oil อันนี้นะคะต้องเป็น Essential Oil Grade Seed and Seal ของ Young Living เท่านั้น เพราะว่าจะเป็นเกรดบำบัดที่สามารถกินได้ มีมาตรฐานของ ยู เอส ดี เอ อเมริกานะคะ หยด Peppermint นะคะ แล้วก็ดื่มระหว่างวันนะคะ จะช่วยย่อยอาหารได้ดีนะคะ แล้วก็เขาก็ช่วยลดอาการอยากอาหารด้วย แล้วก็ช่วยเผาผลาญได้ดีมากๆเลยนะคะ สิ่งนี้ค่ะ หรือเลมอน ตอนเช้าเราตื่นมาถึงเนี่ยนะคะ น้ำหนึ่งลิตรขวดใหญ่ๆเลยนะคะ น้ำอุณหภูมิห้อง แล้วเราก็สามารถบีบมะนาวก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาระบบย่อยเช่นปวดท้องแสบท้องง่าย หรือเป็นกรดไหลย้อนอย่างนี้ กินมะนาวอาจจะแสบท้องก็ได้ เราก็หยด essential oil แทนก็ได้ เกรดบำบัดอีกเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็น essential oil lemon นะคะ หยดไป หนึ่งถึงสอง หยด หรืออาจจะหยดเลมอนกับอันนี้ก็ได้ ในน้ำหนึ่งลิตร น้ำอุ่นๆ น้ำอุ่นไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆจิบอมกลืนตอนเช้านะคะ แล้วพยายามตื่นก่อน เจ็ดโมงเช้านะคะ เพื่อมาดื่มน้ำนะคะ แล้วเราก็จะระบบขับถ่ายจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ สิ่งที่ต้องทดแทนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ ทานผักค่ะ เราต้องทานผักเยอะๆนะคะ ทานผักแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ แล้วคนที่ทานผักให้ได้ผลเนี่ยนะคะ จะต้องดื่มน้ำเยอะด้วย ดังนั้นระหว่างวันเนี่ยค่ะ ให้เราดื่มน้ำอย่างน้อย สาม ลิตรนะคะ ทานผักเยอะๆ ถ้าเกิดใครที่รู้ตัวว่าทานผักน้อยเนี่ย อาจจะทานเป็นไฟเบอร์ก็ได้นะคะ ซึ่งไฟเบอร์ที่สำหรับอาหาร ถ้าเราพูดถึงอาหารเสริมเนี่ย ถ้าบุตรจะแนะนำบุตรก็จะแนะนำแต่ของ Young Living นะคะ เพราะตอนนี้บุตรใช้แต่ของ Young Living บุตรว่ามัน บุตรเพราะแบรนด์เขาเชื่อถือได้มีมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็มาตรฐาน ดอกเตอร์แกรี่ยังนะคะ แล้วก็หลายคนทานแล้วก็ได้ผลด้วย เขาก็มีไฟเบอร์เหมือนกันนะคะ เราเราก็จะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอสำหรับคนที่ทานผักน้อยนะคะ ทีนี้บุตรก็จะมีตัวนี้ที่บุตรชอบ แล้วบุตรก็จะทานทุกวันเลยนะคะ ก็คือ ningxia ค่ะ ningxia เนี้ยเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่ puree ก็คือแบบเป็นเป็นแบบบดมา แล้วก็มีส่วนผสมของ essential oil อันนี้คือมี มันเข้มข้นมากเลยอ่ะ คือมันมีพวกแบบ นี่ก็เป็นของ Young Living เหมือนกันนะ พวกเบอร์รี่เยอะมากนะคะ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ มี ทับทิมอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งค่าดัชนีน้ำตาลเขาต่ำด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวคนเป็นมีคนเป็นเบาหวานทานด้วยไม่เป็นไรนะคะ สุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็บุตรจะชอบผสมกับ ผงฟอกเลือด แล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ชาหมัก ชาหมักตัวนี้จะมีโปรไบโอติกนะคะ อันนี้คือคือเป็นสูตรสำหรับคนที่แบบท้องผูกนะคะ หรือว่าต้องการแบบปรับระบบย่อยโดยตรงก็จะใช้สูตรนี้ แต่สำหรับคนที่แบบอยากดื่มน้ำเยอะก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่บุตรเพิ่งแชร์ไปนะคะ จะเป็นผสมน้ำเปล่า แล้วก็ผสม ningxia แล้วก็ essential oil แต่เนี้ยค่ะก็คือผสมกันแบบนี้เลยนะคะ คือมีชาหมัก ningxia แล้วก็ผงฟอกเลือดค่ะ ก็ดื่มน้ำเยอะๆ ระหว่างวันก็จะช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้นค่ะ ซึ่งพวกนี้จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดใครคิดว่าจะทานผลไม้ได้มากขนาดนั้นก็จัดไปนะคะ แต่ว่าพอบุตรได้มาลอง ningxia แล้วบุตรติดใจมากที่มาลองทานนี้เพราะว่าราเชลเมนส์หน้าเด็ก แล้วเขากินมาหกปีแล้ว บุตรก็เลยกินตามค่ะ แล้วบุตรก็เชื่อในแบรนด์นี้นะคะ ก็สามแบรนด์ที่พูดถึงก็เป็นแบรนด์ที่บุตรไว้ใจค่ะ อันนี้ Young Living นะคะ อันนี้ก็เป็น Garrick Organic ก็คือของญาติบุตรนะคะ ที่ทำมาเพื่อช่วยเหลือคน เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรที่บุตรเคยแชร์นะคะ เพื่อนๆสามารถหาสูตรได้ แล้วก็ทำเองก็ได้นะคะ ส่วนผสมมีเกือบสามสิบส่วนผสม ซึ่งคือ บุตรเคยแชร์ไปอ่ะ แต่คนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถทำตามได้ชีวิตเศร้ามากนะคะ ทางร้านเขาก็เลยทำออกมาเป็นรูปแบบผงนะคะ แล้วก็ ไอ้ถ้าเป็นแบบเต็ม steam อันนั้นอะต้องใช้เครื่องปั่นแรงสูงด้วย แล้ว แล้วบางคนน่ะไม่มีเครื่องปั่นไง ชีวิตก็จะลำบากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงที่เราสามารถนำมาผสมชงน้ำ ชงนมอะไรแบบนี้ นมพืชนะคะ นมอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดใครชอบดื่มนม คราวนี้นมวัวเราก็กินไม่ได้แล้ว เราก็ลองทำนมอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ ทำนมอัลมอนด์เองก็ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดใครมีเครื่องสกัด หรือถ้าใครที่ไม่มีอะค่ะ บุก็แนะนำว่าซื้อ almond butter นะคะ เนยถั่วอัลมอนด์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปั่นกับน้ำหนึ่งแก้ว เครื่องปั่นไม่ต้องแรงก็ได้ เราก็จะได้นมอัลมอนด์แล้ว พวกเนี้ยบุตรก็จะสอนใน Detox Workshop นะคะ แล้วทุกคนก็จะหายท้องผูกภายใน สามสิบ วันนะคะ คีเฟอร์ช่วยได้ค่ะ นมอัลมอนด์นี่นะ ถ้าตามตลาดต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของสารคงตัวนะคะ แล้วก็มีอัลมอนด์น้อยนึง ไม่ใช่ว่าบุตรจะไม่ทานเลย แต่ว่าบุตรจะไม่ทานต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าสารคงตัวเนี่ย เราอ่านเรายังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่ามันคืออะไร เราคิดว่าลำไส้เรามันจะเข้าใจหรอคะ ฉะนั้นอะไรที่มันไม่เป็นธรรมชาติเนี่ย อย่าทานบ่อยค่ะ มีคอมเมนต์อะไรบ้างนะคะ ป่วยเป็นพิษเข้าโรงพยาบาลแล้วรู้สึกตัวบวมหลังจากนั้นกินน้ำเกลือน้ำหนักจาก สี่สิบห้า ไป สี่สิบแปด เป็นไปได้ไหมที่เราบวมน้ำเกลือ เป็นไปได้ค่ะ แล้วก็อาจจะดื่มน้ำน้อยไปด้วยนะ เพราะว่าเวลาที่เราดื่มน้ำน้อยไป ร่างกายจะพยายามกักน้ำ แล้วก็จะเกิดอาการบวมน้ำได้นะคะ แล้วถ้าเกิดได้รับเกลือมากเกินไป ร่างกายก็จะกักน้ำอีกเหมือนกันค่ะ ก็ทำให้บวมน้ำได้เหมือนกันนะคะ นมอัลมอนด์ทานได้ แนะนำว่าทำเองค่ะ เคปลดได้ สิบเอ็ด กิโลกรัมเพราะครูบุตรโอ้แม่เจ้าเริบดีใจมากเลยทำอะไรบ้างคะแชร์กันหน่อย ตอนนี้เพิ่มขึ้นกลับมากิโลยังไม่ได้เริ่มใหม่ มาเริ่มใหม่ด่วนนะคะ วันนี้บุตรก็ฝากไว้สั้นๆนะคะ ถ้าชอบนะคะ บุตรฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บุตรด้วยนะคะ ก็อะไรซื้อที่ไหนเดี๋ยวไม่ได้ฝากไว้ใช่ไหมอ่ะอันนี้ Happy Gut BKK นะคะ เดี๋ยวบุตรใส่ไว้ใน แท็กไว้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะต้องสมัครกับบุตรสั่งกับบุตรได้นะคะ สอบถามเข้ามาที่ ไลน์ แอดเดี๋ยวบุตรแนะนำว่าจะต้องซื้อที่ไหนนะคะ บุตรไม่ได้ขายค่ะ แต่บุตรแนะนำที่ซื้อได้ เพราะบุตรก็สั่งมาเหมือนกันนะคะ ส่วนนี้ค่ะ Kayric Organic นะคะ แอด Kayric Line เลยค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียง baby ร้องไห้ เดี๋ยวออกไปหา baby แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ รักทุกคน love you all take care นะคะ ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมว่าลำไส้เราเนี่ยนะคะ คือสมองส่วนที่สองนะคะ ลำไส้ connect กับทุกอย่างเลย ดูแลลำไส้เราให้ดีนะคะ ใครสนใจเรียนเรื่องคอร์สปรับระบบย่อยแก้ท้องผูก Food Combination บุตรจะมีสอนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ก็สถานที่เนี่ยนะกำลังดูอยู่ค่ะ แต่ว่าจะเป็นที่ที่อาจจะ ต่อรถจากรถไฟฟ้านิดหน่อยในเมืองนะคะ ก็รับจำนวนจำกัดนะคะ เปิดสดอีกรอบแล้วเรียกร้องกันมาเยอะมากเลย แอดไลน์ แอดโยคะไวบุตรไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย